ตัวอวย Impact วันนี้เราอยู่กับนักเดินทางธาตุล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาอย่างนักเดินทางธาตุน้ำสวัสดีฮะเรา MawMeow ch เองก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะฮะเราขอฝากสปอนเซอร์อย่างร้านเติมเกม Maru Shop ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นสายเติมแบบเราและอยากเติมเกมในราคาที่คุ้มค่าและถูกกว่าเติมเองสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวก็สามารถไปเติมได้ที่ร้าน Maru Shop ที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนสะดวกและการันตีความปลอดภัยเพราะทางร้านเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถไปสอบถามได้ที่เพจ Maru Shop ได้เลยหรือถ้าใครไม่สะดวกพิมพ์เนี่ยลิงก์เราแปะไว้ที่คำอธิบายคลิปแล้วนะฮะคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็เพิ่งบ่นนักเดินทางไปหยกๆนะแต่คลิปนี้เรามาทำคลิปอวยซะแล้วนะเอาเป็นว่าก่อนดูก็อยากให้รู้กันนะว่านักเดินทางน้ำเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดของทีมที่เราจะจัดมาเรารู้ว่ามันมีตัวละครอื่นเนี่ยที่ทำได้ดีกว่าตัวนักเดินทางธาตุน้ำอยู่นะฮะแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยถ้าอยากเล่นนักเดินทางธาตุน้ำจริงๆเราก็พอจะมีวิธีอยู่ซึ่งทีมและ combo ที่เราจะบอกนั้นเป็นทีมที่สามารถใช้งานได้จริงๆนะฮะและไม่ใช่ทีมที่ฝืนเล่นจนเกินไปถ้าใครจะปั้นตามเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะฮะแต่ก่อนจะปั้นนะฮะทีมนี้ก็จะมีเงื่อนไขหลักๆอยู่สองข้อนั่นก็คือข้อหนึ่งต้องมีตัว Nahida และข้อสองที่สำคัญมากๆเลยก็คือต้องมีความอวยขั้นสุดนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าทีมที่เราจะมาปั้นในวันนี้ก็คือทีม Hyperbloom Sniper ที่จะใช้ mc น้ำเนี่ยเป็นคนแปะน้ำอันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะฮะเราเล่นทีมนี้มาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆใช้ mc น้ำแบบ สี่ศูนย์ เลยด้วยซ้ำและเราก็รู้สึกว่าทีมนี้เนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงๆแบบไม่ฝืนสักเท่าไหร่อะนะแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยทีมนี้มันก็มีข้อดีของตัวมันอยู่นะฮะเรามองว่าทีมนี้เป็นทีมที่ค่อนข้างเล่นเพลินและเล่นสะดวกพอสมควรเลยส่วนข้อเสียเนี่ยก็เหมือนที่เราบอกในคลิปนั้นทางธาตุน้ำเลยนะฮะสามารถไปย้อนดูกันได้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะเรามาดูวิธีการปั้นตัวละครนักเดินทางนี้กันเลยดีกว่าเริ่มจากอาวุธอาวุธเนี่ยดาบที่ดีที่สุดคือดาบ Sacrificial Sword ที่หลักๆแล้วเนี่ยเราใช้ดาบเล่มนี้เพื่อเพิ่มความต่อเนื่องของ skill ท่าของนักเดินทางให้สามารถยิงน้ำได้ต่อเนื่องยิ่งขึ้นนั่นเองก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการปั้นนักเดินทางธาตุน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มันมันมันมีแค่นี้เหรอพี่ก็ก็ก็มันมีแค่นี้ที่เหลือจริงๆแล้วสามารถใส่อะไรมาก็ได้เลยนะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ย damage มันไม่ได้มาจากนักเดินทางสักเท่าไหร่หรอกเพราะทีมนี้เนี่ยมันคือทีม Hyperbloom เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย damage ส่วนมากจะมาจากตัวไฟฟ้าที่เป็นคน trigger ปฏิกิริยา Hyperbloom อย่างไรเดนและฟิสที่เราจะใช้ในทีมนี้นั่นเองซึ่งไม่ว่าจะเลือกใช้ตัวไหนนะฮะก็จะใส่ของคล้ายๆกันเลยนั่นคือเราจะใส่เป็น full ชำนาญธาตุโดยอาวุธที่ดีที่สุดก็จะเป็นหอกอย่างดราก้อนเบนที่จะได้ชำนาญธาตุเยอะที่สุดนะแต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยสามารถใส่หอก craft อย่างมูนเพสเซอร์ก็ได้เช่นกันนะฮะหรือถ้าใครไม่มีเนี่ยก็สามารถใส่หอกชำนาญธาตุอะไรมาก็ได้เลยในส่วนของฟิสธนูที่ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นทางฝั่งของสติงเลตซึ่งธนูอื่นเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะก็แนะนำเป็นสติงเลตละกันแต่สำหรับใครที่คิดว่า skill ธาตุเนี่ยยังต่อเนื่องไม่พอก็สามารถใส่เป็น Sacrificial ก็ได้เช่นกันนะฮะและในส่วนของเซต Artifact เนี่ยทั้งสองจะใส่เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะฮะซึ่งก็คือจะใส่เป็นทางฝั่งของ Guided Dream ถึงเซตนี้จะไม่ใช่เซตที่แรงที่สุดสำหรับ Hyperbloom แต่เราแนะนำเซตนี้เพราะว่าเซตนี้มันสามารถใช้งานได้หลากหลายมากๆเลยแต่ถ้าใครมีเซตอย่าง Flower of Paradise Lost เนี่ยหรือทางฝั่งของ Thunderer Fury ก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน ในส่วนของออฟหลักเนี่ยหมวกนาฬิกาและถ้วยเราจะใส่เป็นชำนาญธาตุทั้งหมดเลย ตัว trigger Hyperbloom ของเราก็จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนในตัวของ Nahida นั้นเราก็ปั้นตามปกติได้เลยนะฮะ แต่แนะนำให้ใส่เซตสี่ไม้เอาไว้เพื่อลดต้านทานศัตรูจะดีที่สุด ได้อาวุธและ artifact กันไปแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาดูทีมกันบ้าง แน่นอนว่าเราจะใส่เป็นตัว Nahida และตัวทำ Hyperbloom อย่างไรเดนและฟิสซึ่งเลือกใส่มาตัวใดตัวหนึ่งก็พอแล้วนะฮะ ไม่จำเป็นต้องใส่มา สองตัวนะ และตัวสุดท้ายเนี่ยเราแนะนำเป็นใส่ตัวโล่จะดีที่สุด เพราะเราจำเป็นต้องยืนหน้าด้านยิงศัตรูแบบขยับไม่ได้นะฮะ ซึ่งตัวที่ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นตัวอย่างไดโอนาที่นอกจากจะสร้างโล่ได้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถฮิลได้ และสามารถแช่แข็งศัตรูได้อีกด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถเล่น combo Hyperbloom แช่แข็งได้นั่นเอง แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยสามารถใส่เป็นตัวโล่อะไรมาก็ได้เลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราปลด ซี สี่ นักเดินทางเวลากด skill ต่อสู้เราก็จะมีโล่เหมือนกันนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าโล่ของนักเดินทางเนี่ยมันจะหนามากพอหรือเปล่า เพราะเรายังไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ซี หนึ่ง เรายังไม่ปลดเลยด้วยซ้ำเนี่ยได้อาวุธ artifact และทีมกันไปแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการใช้งานกันบ้าง หลักๆแล้วเนี่ยทีมนี้เราจะเล่นแค่กด skill ธาตุเป็นหลัก โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดของทีมนี้เลยก็คือการกด skill ธาตุ Nahida ให้โดนศัตรูทุกตัว ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นเรื่องง่ายๆนะฮะ เพียงแค่เรากด skill ธาตุไรเดนหรือ skill ธาตุฟิส จากนั้นก็กางโล่ และจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการยิงปิ้ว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 ไปเรื่อยๆจนกว่าศัตรูจะตายนะฮะ เล่นง่ายแบบชิวๆเลยซึ่งอันนี้เนี่ยเราพูดจริงจากใจและใส่ความลำเอียงไปนิดหน่อยนะฮะ เพราะเราชอบเล่นน้องลูมิน เราคิดว่าทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่ก็ไม่ได้แย่เลยนะฮะ แถมเป็นทีมที่เล่นง่ายและเล่นเพลินมากๆอีกด้วย เพราะทีมนี้เนี่ยมันสามารถ set up ได้ง่าย ไม่ต้องใช้ค่ารีพลังงานเลย และไม่ต้องสนการใช้ท่าไม้ตายก็สามารถเล่นได้สบายๆ ทำให้ทีมนี้เนี่ยเวลาเอาไปเล่นสำรวจทำ quest เล็กๆน้อยๆ มันสามารถเล่นได้ดีมากๆเลย แต่ก็แน่นอนว่าทีมนี้ก็มีข้อเสียหลายอย่างเหมือนที่เราพูดไปก่อนหน้านี้เป๊ะๆเลยนะฮะ สามารถย้อนไปฟังกันได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้ตัวมันจะเป็นยังไงนะฮะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนมันจะเล่นอะไรมันก็ห้ามไม่อยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอเราปลด ซี สี่ ซี ห้า น้องเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาทำคลิปรีวิวอีกทีละกัน เพราะตอนนี้เนี่ยเราก็น่าจะใช้น้องและทีมนี้ไปอีกยาวๆจนจบคอนเทนต์ สามสิบ ชั่วโมงเมืองน้ำเลย สำหรับใครที่รอคอนเทนต์สรุปเนื้อเรื่อง สามสิบ ชั่วโมงเมืองน้ำเนี่ยก็ตอนนี้เรากำลังทำอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะรีบอัพรีบตัดให้เสร็จไวๆละกัน ก็รอดูกันได้เลยนะฮะ แต่สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะฮะ เจอกันทีคลิปหน้า แล้วเจอกัน